สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ TECNO POVA ห้า Pro นะครับ เราจะมาเล่น Genshin Impact ให้ดูกันนะครับ มาขั้นแรกนี่เสียบสายเลย เสียบสายเรียบร้อยนะครับ เราเปิด Bypass Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูการตั้งค่ากันนะ นี่ครับ การตั้งค่านะครับ ผมจะตั้งเป็นต่ำหมดเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ ปรับอีกทีนึงครับ ต่ำสุดนะครับ แล้วก็เปิด หกสิบ เฟรม เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ส่วนโหมด Game Space นะครับ ผมก็ได้เปิดตามนี้เลยนะครับ เปิดประสิทธิภาพด้วยนะ แล้วก็เปิด Bypass Mode ด้วยนะครับ เพื่อทำให้เครื่องไม่ร้อนนะครับ มาครับวัดอุณหภูมิกันนะครับ นี่ สี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ ตอนนี้ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ย ผมจะไม่ได้อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำให้อัดหน้าจอนะครับ เพราะว่าจะทำให้กระตุกมากขึ้นนะครับ การตั้งค่าที่แนะนำนะครับ ก็แนะนำเป็นการตั้งค่าต่ำสุดเลยนะครับผม ใครจะซื้อเครื่องนี้นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อในวันโปรที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีโปรลดราคาต่างๆนะครับ ก็สามารถไปซื้อในวันนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ทราบวันโปรเนี่ย ก็สามารถมาติดตามเพจนี้หรือว่าเพจนี้ก็ได้นะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไลน์กลุ่ม Open Chat อันนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามวันโปรกันได้เลยนะครับมาครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากันนะครับ การตั้งค่านะครับ อันแรกเลยนะครับ จะเป็นการตั้งค่าต่ำสุดนะครับผมนี่ปรับเป็น หกสิบ frame rate นะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ ส่วนโหมด Game Space นะครับ เราก็เปิดตามนี้เลยนะครับ โหมด Game Space นะครับ การอัดหน้าจอเนี่ยผมไม่ได้อัดหน้าจอนะครับ เพราะว่าจะทำให้กระตุกมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ
อุ้ย แต่กี้นี่เหยียบคิมเกือบเลือดหนูตก อะไรการป้อนซื้อคิมมันเดียวให้ด้วย
พอแล้ว
แล้วมีข้อเสีย
ปิด มาครับ การตั้งค่าต่อไปนะครับ ผมจะตั้งเป็นแบบปรับสุดหมดเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ครับ ภาพสวยขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็แหลกขึ้นด้วยนะครับ
And leap. And leap. Know my sword. Let me weave you a verse. And step. I must leave no stone unturned. Your grand finale. Observe. Yeah. Idiot.
And step. Time to clean up. Steady as stone. I must leave no stone unturned. I'll remember that. The brightest flames burn fastest.
โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการเทส Genshin Impact กับ TECNO POVA ห้า Pro เครื่องนี้นะครับ ถือว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ ในการตั้งค่าต่ำสุดนะครับ การตั้งค่าที่ผมแนะนำเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเล่นตั้งค่าสูงสุดเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจะมีอาการกระตุกนะครับ เป็นบางช่วงนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจเครื่องนี้นะครับ ผมก็ได้แปะพิกัดร้านไว้ให้แล้วนะครับ เป็นร้านเดียวกับที่ผมซื้อมาเลยนะครับ ก็เป็นร้าน Tecno Official เลยนะครับ ก็เป็นร้านทางการเลยนะครับ ก็สามารถสั่งได้ไว้ใจได้แน่นอนนะครับ ผมก็สั่งมาจากร้านเดียวกับที่ผมแนะนำไว้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากให้เป็นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ